สวัสดี FC ที่รักรถไฟทุกท่านครับ คลิปนี้เราอยู่กันที่ราชบุรีนะครับ คลิปนี้เป็นคิวของขบวน 167 นะครับ ตามเวลาขบวน 167 จะเข้าจอดราชบุรี 3 ทุ่ม 3 นาทีนะครับ แต่ตอนนี้ผมไปเช็คเวลามา ช้าอยู่ประมาณ 40 นาทีนะครับตอนนี้ ขบวน 167 นะครับ ออกต้นทางจากสถานีกรุงเทพ 18:30 น.นะครับ ปลายทางก็จะไปสุดที่สถานีกันตังนะครับ ปิดไฟมาเลยครับ ใช้เอาสตอมครับวันนี้ 4153 ครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบที่สถานีราชบุรีผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีราชบุรีโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านนำลงให้ถูกต้องและครบถ้วนด้วยค่ะขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาที่1เป็นขบวนรถเร็วขบวนที่167รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพปลายทางสถานีกันตังค่ะ สำหรับขบวนรถเร็วขบวนที่167เมื่อออกจากสถานีราชบุรีไปแล้วหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีเพชรบุรีสถานีชะอำและสถานีหัวหินเป็นสถานีต่อไปค่ะ
พ่วงนอนพัดลมมา3ตู้เลยนะครับวันนี้ ก่อนจากกันไปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามให้ช่องราชบุรีสเตชั่นนะครับคนบ้ารถไฟด้วยนะครับ แล้วพบเจอกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ